โอ้วันนี้ ถอดได้เยอะเลย เอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เช้าวันนี้ครับผม ทักทายกันครับผมกับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้ลุยเครื่องอัดฟางอย่างเดียวเลย
<laughs> เสร็จแล้วพี่ตัดแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
อะไร
แผ่น
อ๋อ ช่วงล่างนี่ตัดเลยใช่ไหม
ครับ
ตัดแล้วครับ
เห็นว่า FC ไว้ถอดใส่น็อต เดี๋ยวถอดได้
อ๋อตัวนี้จับน็อตเลยใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้ ใช้เพจเลยจับน็อตเลยครับ ตัวนี้ของเดิมเนาะ
ครับตัวล่างของเดิม
ตัวล่างของเดิมครับ มันเป็นลูกยางนะเหล็กนะลูกยางนะ
ลูกยาง
ลูกยาง
ยางแข็งมากเลย
แข็ง ทีนี้ เอาหน้าเพจเลย จับใจน็อตนะครับ แล้วก็ เหล็กรางซื้อมาแล้วเนาะ
ครับซื้อมาแล้วพี่
นี่นะนู่นนะ
ครับ
อ๋อเหล็กรางหมดไปเท่าไหร่เหล็กรางเนี่ย
รวมหมดหมื่นนิดหน่อย
หมื่นกว่าเนาะ เหล็กรางตัวนี้หน้าสี่หน้าห้าหน้าสี่เหรอ
หน้าสี่ครับ
หน้าสี่ มีหน้าสี่หน้าสามด้วย
กับหน้าสามสามเส้น
หน้าสามสามหน้าสี่หนึ่งเนาะ
แล้วก็แบนตัด2 นิ้วครึ่ง2
อ๋อ
นิ้ว
ไอ้หน้าสี่นี่เป็นชุด คาน
ครับข้าง
หน้าสามล่ะ
หน้าสามก็ กรอบข้างแล้วก็ตัว
ขอบข้าง
ไอ้อะไรที่ใส่ฟาง กันเครื่อง
ได้ไรตัวเนี้ย
มาทำ สองล้อนำเลย
ฮะ
สองล้อนำ
สองล้อนำ
ครับ
เป็นยังไง
มันต้องดามอยู่ด้วย
อ๋อ สองล้อนำ หมดไปหมื่นกว่าบาท
<laughs> เพลง
เหล็กแพงอยู่ครับช่วงนี้ <coughs> ฮะ
ไปยกใส่วันนี้เลย
จะยกเลยบ่
ครับ
ยก <laughs> โอ้วันนี้จะยกใส่เลย
ครับ จะตัดชุดนี้ออกก่อน
โอ้โหไวเนาะ ไว ไวมากก็ได้ถอดแล้วก็คือไม่นานนะครับ
ครับก็ได้ทำช่วงล่างเสร็จก็ไม่นาน
ล่างเสร็จก็ไม่นานยกตัวนี้ก่อนแล้วก็เครื่องตามปั๊มตาม
ครับ
<coughs> โอ้ ถอดไวเลย
คือตัดไอ้ชุดนี้ออกแล้วก็อันนี้ก็ ยกได้แล้ว
ไอ้เหล็กพ่วงเทเลอร์นี่นะ
ครับ
ตัดออก
ก็ตัด เหล็กยันตรงนี้ก็ตัดออก
เอาคงไว้คานตัวนี้คงไว้เนาะ
ครับไว้ต้องเก็บรอยเชือก
<coughs> เอาขึ้นแบบนี้เลยใช่ไหมเอาขึ้นแล้วค่อยเชื่อมเหรอ
ครับ
โอ้โหแดดแรงมากเลยวันนี้ เฮ้ยวันนี้เมื่อกี้เบรกดำมาอยู่อ่ะ
ไม่อยู่เลย
สงสัยน้ำมันหมดหรือเปล่าน้ำมันอะไรเบรกหมดหรือเปล่า
<laughs> พี่ได้ไปเบรกอยู่นู่นเลย
โน่นเบรกมาอยู่ย้ำจนไปเบรกทางโน่น
<laughs>
<laughs> โอ้ตายเลยเว้ยแล้วจะไปวิ่งแล้วมันเบรกมาอยู่ขึ้นมาทำไง
ก็ได้จอดแล้วดิ
โอ้ตาย
<laughs>
โอ้โห เดี๋ยวได้ยกแล้วครับผม คลิปนี้สายันจะได้ยก อัดฟางขึ้น ช่วงล่างแล้วนะครับ คงจะได้เห็น ผลงานอีกไม่ช้านี่แหละครับผมจะได้ ดูกันนะครับ ไอ ตัวช่วงล่างตัวนี้เหลือมอเตอร์เนาะ
ครับเหลือมอเตอร์ครับมอเตอร์
มอเตอร์ยังไม่ได้ถอดยัง
ยังเลย
ไม่ได้ไปทิ้งไว้ที่ร้านนะ
ถอดเองเลย
ถอดเอง
ครับ
ซื้อแต่ชุดเพลามาใส่มา
ครับ
อ๋อ เมื่อวานนี้พากันไปไหน
ไปซื้อเหล็กครับ
ซื้อเหล็ก
ซื้อเหล็ก
เครื่องอัดฟางอ้าวแล้วถ้าเสร็จเครื่องอัดฟางแล้วจะยังไง
ครับ เดี๋ยวมีรถก็ให้มาทำเอาคอใส่คอด้วย
เอามาให้ใส่คอตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ใส่คอ งานมีมันใส่คอ
เสร็จเครื่องอัดฟางแล้วก็มีงานต่อนะครับผมไม่ได้หยุดนะ บิวรถเกี่ยวต่ออีก
เผื่อได้ทำอีแตน
ฮะ
FC บอกให้ทำ อะไรหกล้ออะไรอีแตนดำอะไรนะ
อ๋อเอาทำสิ
ครับ
ทำอีไป คืออย่าไปทำแค่อีแตนดำทำอีแตนเลยอ่ะ <coughs> อีแตนไอ้สเปคเราอ่ะ
ครับ เราก็ต้องออกแบบเองอีก
เออ
นานหน่อย
ราคาจับต้องได้อ่ะทำดิเดี๋ยวจะขายให้ เพราะลูกค้าอีแตนก็สนใจเยอะนะครับ หาไปซื้อคัสซีมา เอาอะไรมาแล้วก็มาทำสวยๆหน่อย แนวเรา ขายได้แล้วแหละ
รับหลายงานเกินกัน
<laughs> เอาทุกอย่างเลยช่าง
<laughs> ทำไม่ทัน
เออ เขียว โอ้ก้มอย่างเดียวเลย สงสัยได้ไปแล้วมั้งหนึ่งคลิปเลย
ยัง
ฮะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เสื้อขาวนู่นได้เลย
เหรอเพิ่งตื่นบ่
เพิ่งไปไหนใจลูกคนเล็กกับลูกคนโตว่าเปิดโรงเรียนแล้วก็เลย
อ๋อเปิดเรียนเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
เตรียมของเขา
อ้าวสรุปแล้วก็ ช่วงล่างก็ใช้สีนี่เนาะ ฮายัน
น่าจะสี
ใช้สีนี้ใช่ไหม
สีนี้นี่พ่นรองพื้นพี่
รอพื้น
เดี๋ยวต้องดูก่อน
เออ
<laughs>
เดี๋ยวทำเสร็จก่อนค่อยพ่นอีกทีพ่นเงา
ครับ
งานเงา
แต่ก็สวยดีนะ
สวยสีโกเบ เขียวมิ้นเขียวมิ้นนะครับ เอาเดี๋ยวคงได้ชมครับผม ตัดตัวชุดลากออกก็เหลือแต่ชุดอัดฟางนะครับ น่าจะไม่นานใช้อะไรยกอ่ะ
ไปเอา เงียบมายก
เฮียบของไอเซียโต้เหรอ
ครับเสียตัว
อ๋อ
มาไวมาไว ญาติพี่น้องกันก็มาไว
นี่นะเออ ทำไปทำไป ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าครับ
FC ว่าถ้าเกิดทำเสร็จไวก็ขายไม่ค่อยได้ราคา
หืม
FC ว่าทำเสร็จไวก็ขายไม่ค่อยได้ราคา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำไวเกิน
ทำไวเกินขายไม่ได้ราคา ไม่ใช่หรอกอยู่ที่ผลงานมากกว่า
ครับ
<coughs> ถ้ามันทำงานดีมันใช้งานดี
ครับ
ไอ้เรื่องราคานี่ มันก็ต้องได้ตามที่เราว่าไว้แหละ ทำ
ขาดก็ซื้อมือสองมายัง8-9 แสนนะ
เออทำไวทำช้า มันไม่เกี่ยวกับทำไวเสร็จแล้วไม่ได้ราคา เราก็ต้องบวกว่า ค่าอุปกรณ์ค่าซื้อเหล็กซื้ออะไรหมดไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็กำไรเราก็นิดหน่อยๆ พอไปกันได้เขาไปได้เราไปได้ก็จบกันได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นี่เอาพวกนี้ออกแล้วนี่น่าจะประมาณถึง2 ตันไหมประมาณตันกว่าไหม
น่าตันกว่า รวมๆน้ำหนักก็ประมาณแบบ4-5 ตัน
เอาแล้วชุดนี้ขายไหมนี่
นะครับ
เนี่ย
โอ้มันหักหมดแล้ว
ฮะ
หักหมดแล้ว
เหรอ
ครับหักแล้ว เลิกขายของเก่าดีกว่า
ขายเป็นชั่งกิโลอ่ะ
ครับแม่ชุดนี้น่าจะเอา
เออ
ทำอะไรได้
ชุดนี้ไว้ทำเทเลอร์ เนี่ยตัวเนี้ย
ล็อกแรกล็อกแรก
ฮะ
ตัวล็อกแรกพอดีเลย
เออเนี่ยตัวตาปลาใช้งานได้ดีเลย
<laughs> อู้เดี๋ยว ทำอัดฟางเสร็จนี่พี่บางคนจะเอารถมาทำเป็นรถขนฟางอีก <laughs> ครับ
เนอะ เออทีมงานเดี๋ยวพี่ก็เอามาทำกันแหละ โอ้นี่ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้เนี่ยยังใช้ได้เลย
เหล็กไม้ แต่ว่าข้างล่างหักแล้ว หักแล้วครับ
หักแล้วเหรอ
หักแล้ว
ตัดตัวไหนนะ
ตัวน็อตล่างนี่ก็หลุดแล้ว ครับผม
อ๋อ ไอตัวคานนี่เอาออกใช่ไหม เนี่ยยาวคานยาวเนี่ย
เอาไว้พี่
เอาไว้
ครับ
แต่ว่าตัด
ตัดแค่น็อตนั่นเฉย
ตอนนี้เราวิ่งดินที่สำโรง
อืม
เอา เดี๋ยวมาดูดุมนิดหน่อย เป็นดุม ชุดอัดฟางครับผม ของน่าจะเป็นของนอกแล้วพี่ว่าเนาะ
ครับ
ที่เหลือจากรถอัดฟางครับ เดี๋ยวพี่ซื้อไว้ก็แล้วกัน คู่หนึ่ง
ก็มีแบบที่ถอดไว้อยู่พี่
ฮะ
ที่ถอดไว้ก็มี
เออ โอเคโอเค มันเป็นกระทะของอะไรเนี่ยกี่รูนี่
6 รูครับ
6 รู
ครับ
โอ้แข็งแรงเลยเว้ย อ่ะโอเค
หนาเต็บเลย
จบเดี๋ยวเอาไว้ ทำเทรลเลอร์ลากรถอีแตน เดี๋ยวให้สายันทำอีแตนก่อน
จะได้ทำด้วย
<coughs>
นู่นหนานั่งพี่
ไหน เออนั่นแหละ เอา <laughs> อะไรที่มันดูแล้วมันน่าเป็นประโยชน์ก็เอาไว้ครับผม เอาไว้ทำเทรลเลอร์ดี เออ โอ้มันนอกของนอกนะนี่ ของนอกมันของแท้เลยมันแข็งแรง ใช้กับพวก <coughs> กระทะรถยนต์ได้เลยเนาะ
ครับผมได้
เออ
6 รู
6 รู6 รู จบไปแล้วครับ800 บาท เดี๋ยวเก็บไว้พี่นะ
ครับผม
<coughs> มีอะไรน่าสนใจกัน
<laughs>
เอา ได้ตรงนี้แล้วครับผม <coughs> ผมสิ ถ้าเราจะไปทำคานแล้วก็ อ๋อ ไปทำหน้าเป็นมาอีกชุดหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็สั่งก็ทำได้อยู่เนาะ
ครับก็เอาตัวนี้ไปเทียบเลยพี่
เอาไปเทียบ
ครับไปเทียบเขาก็เทียบเขาจะรู้เลยพร้อมเลย
เออ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
น่าจะเลือกเอารูไหน
ขนาดตัวนี้น้ำหนักเยอะจนมันรับน้ำหนักได้เนาะอย่างพวกรถอีแตนรถอะไรน่าจะ
ตันกว่า
ได้อยู่
ครับ
เพลาเดียว
ปิกอัพยังได้2 ตัน 4 ตันครับ นี่ก็ วิ่งก็ไม่ค่อยเร็ว
เหรอ
แต่ลูกปืนกลัวแต่ลูกปืนมันจะ เสียไหมพี่เวลาเขาวิ่งเร็ว
ไม่เป็นไรมันถอดซ่อมได้ไหมเหรอ
ครับถอดได้
มันถอดซ่อมได้ไหม
ครับได้ แต่นี่แน่นปักเลย
<coughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ได้ของเล่นไปแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง จริงๆแล้วถ้าทำเทรลเลอร์มันต้องมีตัวนี้นะ
ครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เออ แล้วตัวนี้ล่ะขายเท่าไหร่
เอาชุดไหน
นี่เฉพาะตัวนี้แหละ
<laughs>
เออใช่ใช่เทรลเลอร์มันต้องมีตัวนี้ด้วย มัน
ตีราคายากแค่ไหนครับ <laughs>
เออ เอาเขาชั่งไปกี่กิโลวะ
ครับ เดี๋ยวผมเช็คให้
เอาค่อยเช็คดูค่อยว่ากัน
<laughs> ให้คำนวณดูก่อน
เช็คราคาดูก่อนเพราะว่า
<laughs>
ลองเช็คราคาถ้าราคาถูกใจก็ค่อยปิดการขาย <laughs> โอ้โหคานได้คานตัวนี้ไปก็เอาไป เชื่อมหู นี่ใช้
เดี๋ยวก็ต้องซื้อตัวนี้อีกครับนี่
ไหน เออใช่ มันต้องมีดิ ชุดนี้
เอาไปตัดแต่งให้ดี
เออชุดนี้ชุดนี้
เวลาเราถอดแล้วก็เอานี่รองแล้ว
นั่นแหละ
<laughs> ต้องก็ซื้ออันนี้แหละอีก
อันนี้มันดีดิหมุนได้ด้วย
ครับหมุนได้
เออ
ปกติเลย
เออ เทรลเลอร์มันต้องมีตัวนี้ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ชุดเพลา จบเลย โอ้โห เอาเดี๋ยวยันสรุปราคาให้พี่เด้อ
ครับตัวนี้ได้ไหมพี่
เราลองว่าราคามาดูก่อน
ครับ
ถ้าทุนมีก็ เอาไว้ เอา
เอาไก่เอาไข่
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะได้ของเล่นไปใช้งานอีกแหม่ โอ้ดีเนาะ เออ
ตัดข้างนู้นด้วยเลยนะพี่นะ
ชุดนี้ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ไว้ยันไว้อะไร เจ๋วเลยเจ๋วเลยอ้าวโอเคครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับ